สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับ สอง สูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ก็จะ เป็น สอง สูตรเทียบชนนะครับ สถิติก็เข้ามา เก้า งวดติดนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับงวดแรกนี่จะชนกันอยู่ที่สองตัวนะครับแปดกับหนึ่งนะครับ รางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด วันนี้ชนกันหกเจ็ดเก้านะครับสามตัวออกหกศูนย์ห้าตัวที่เข้ามาคือเลขหก ชนกันสองตัวนะครับสี่กับห้าออกห้าสามศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ชนกันที่เลขสี่กับเลขห้านะครับออกห้าออกสี่ห้าสามนะครับ หลักร้อยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ ชนกันสามตัวนะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับกับรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสอง เลขเจ็ดนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขสามกับเลขสี่นะครับออกสี่เจ็ดแปดนะครับ เลขสี่เข้ามา ชนกันแปดเก้าหนึ่งนะครับสามตัวนะครับออกแปดหนึ่งสอง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขแปด ชนกันสามตัวนะครับเก้าหนึ่งสองกับรางวัลที่ออกสองศูนย์สองนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกันที่สี่หกเจ็ดนะครับ กับรางวัลที่ออกสี่ สี่หกนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่นะครับ งวดที่แล้วผมไปเน้นที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ตัวชนก็คือสี่หกเจ็ดนะครับเข้ามาที่เลขสี่นะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับ เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ งวดที่แล้วไม่รู้ว่าหาใบเก่าไม่เจอนะครับหรือว่าไม่ได้ลงให้ดูนะผมก็ยังงงๆนะครับ สองสูตรหลักร้อยบนนะครับ สูตรนี้อาจจะเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ไม่เอาทั้งหมดนะครับก็มาเทียบชนเราอย่างที่ดูไปนะครับบางงวดเต็มที่ก็ชนกันสามตัวนะครับบางงวดก็สองตัว คร่าวๆนะครับ งวดแรกบวกกันแล้วได้ห้านะครับ สูตรนี้ ตัวแรกนะครับลบสามนะครับ ห้าลบสามเหลือสองนะครับสองตัวนี้บวกหกนะครับได้แปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับ คร่าวๆนะครับ กับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับเลขแปดเข้ามา ศูนย์ เจ็ดสามหกเก้าสองนะครับออกหกศูนย์ห้าตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับ แปดห้าหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า สองเก้าห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออก สี่ห้าสาม เจ็ดสี่ศูนย์สามหกเก้านะครับออกเจ็ดแปดสอง หนึ่งแปดสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกสี่เจ็ดแปด เลขสี่นะครับเข้ามา ห้าสองแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับออกแปดหนึ่งสอง เลขแปด สองเก้าห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกสองศูนย์สอง ของงวดที่ผ่านมานะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ ลบสามนะครับเหลือหนึ่ง หนึ่งตัวนี้บวกหกนะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หกนะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับสูตรนี้สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ เรามาดูของงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ตัวแรกนะครับลบสามนะครับสิบเอ็ดลบสามนะครับเหลือแปด ตัวนี้บวกหกนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ แล้วก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สามนะครับ หรือว่าบวกสามคงที่นะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งพย หก หก นะครับหลักร้อยบนนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับตัวแรก แล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง สูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเป็นตัวเลือกตัวตัดนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้ไม่เยอะนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัว สถิติยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่ลงหนึ่งตุลาคมนะครับเข้ามานะครับแล้วก็สิบหกตุลาคม ของงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก สี่ สี่ หกนะครับ ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขสี่ งวดที่แล้วเน้นไปที่เลขคี่นะครับห้ากับเจ็ดนะครับ แต่มาที่เลขคู่นะครับมาที่เลขสี่นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับสองสูตรนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับ สูตรนี้เพิ่มไปนะครับสี่ตัวนะครับทีละหนึ่งแต้ม ได้เลขหนึ่งก็จะเป็น สอง สาม สี่นะครับ สี่ตัวนะครับสูตรนี้หนึ่ง พยหกหกนะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้ว ถ้าเรามาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสองไม่มีนะครับมีเลขสาม มีเลขสี่ ชนกันสามตัวนะครับงวดนี้ หนึ่ง สาม สี่นะครับ ชนกันที่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ หนึ่งพย หกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าให้มองนะครับในสามตัวนี้ก็ มองว่านะครับ โอกาสความน่าจะเป็นน่าจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับเพราะว่าเลขสี่งวดที่แล้วก็มาแล้วนะครับ หรือจะมาอีกนะครับอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลองดูนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับชนกันนะครับตามนี้นะครับสี่ หก เจ็ดนะครับ สี่ หก เจ็ดนะครับงวดนี้สี่ หนึ่ง สาม สี่ ถ้าให้เลือกให้คัดในสามตัวนี้ก็มองว่า น่าจะเป็นเลขหนึ่งและเลขสามนะครับถ้ายังไปต่อนะครับ หรือใครชอบเลขสี่อยู่ก็ลองดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ